Purchase your tracks today.
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ LCT Review นะฮะ นานๆมาที วันนี้ก็จะมาขอเสนอรถผมปั้นเล่นอีกแล้วตามเคยก็คือโปรเจกต์ที่ทำเนี้ยคือทำสนุกสนุกขึ้นมานะครับ ว่าใจก็บอกว่าอยากจะปั้นที่มันเป็นทรง Evo สี่ อาร์ เอส สักคันหนึ่งขำๆ คือมันเป็นตัวล้อกระทะญี่ปุ่นนะฮะ โปรเจกต์นี้ก็คือให้ชื่อว่าเอาแค่คล้ายไม่ต้องเป๊ะนะฮะ ก็คือแบบมันก็คือ LANCER CK ทู นะครับ ซึ่งผมเอามาทำให้มันเป็นเอ่อให้มันดูเหมือน Evo สี่ อาร์ เอส นะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้ก็คือทำสนุกสนุกแต่ผลออกมาก็คือสวยเกินคาดใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดกันก็คือมันคืออะไร เบื้องต้นก็คือคันนี้นะฮะ ก็คือ CK ทู ตัวเครื่อง พันห้าร้อย แคมเดี่ยวนะครับ ด้านเครื่องยนต์ก็ได้เปลี่ยนเป็นเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ดอทแคมคู่เครื่องนอกนะครับ ส่วนสีสันภายนอกก็เป็นสีแดงสด ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆ Evolution ตัว อาร์ เอส เนี่ยมันจะมีแต่สีขาว ซึ่งเราปั้นขำๆก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายขอแค่ทรงรถมันได้มันคล้ายก็พอแล้วนะฮะ ซึ่งคันนี้ก็คือผมได้ใส่ตัว part เป็น Evo สี่ แท้ทั้งคันนะครับ ก็จะมีกันชนหน้า กันชนหน้า Evo สี่ แท้ ฝากระโปรงหน้าอลูมิเนียม Evo สี่ แท้นะครับ และส่วนแก้ม แก้มยังเป็นของเดิม ซี เค ทู อยู่นะครับ เหตุผลก็คือถ้าดูตรงนี้จะเห็นชัด ถ้าสมมุติว่าตอนนี้เป็นแก้ม Evo สี่ เนี่ย ล้อมันจะไม่อยู่กึ่งกลางซุ้มนะครับ เพราะว่าคันนี้มันเป็นเครื่องเครื่องเดิมแพเดิม ซี เค อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะใส่กันได้ไหม มันก็ใส่ได้ มันก็จะเหลื่อมกันนิดเดียว มองแทบไม่ออก สิ่งหนึ่งที่ต่างกันก็คือแก้มเดิม ซี เค กับ Evo คือช่วงวงเว้าฐานล้อนะครับ ถ้าเป็นแก้ม Evo สี่ มันจะขยับมาข้างหน้า แล้วก็ โป่ง Evo สี่ มันจะโป่งมากกว่านี้ เห็นไหม อันนี้ก็คือ ซี เค เดิมๆ ถัดมาก็จะเป็น กาบข้างแท้นะครับ แล้วก็กันชนหลังแท้ หางหลังแท้ เป็น part แท้หมดนะครับ ส่วน อาร์ เอส ที่บอกว่า Evo อาร์ เอส มันต่างกับตัวธรรมดายังไงก็คือ Evo อาร์ เอส มันเป็นเหมือนกับทำมาเพื่อให้เป็นพวกรถแข่งพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ซึ่งมันจะตัด ตัดความอำนวยสิ่งอำนวยความสะดวก สะดวกสบายออกไปค่อนข้างเยอะ ก็คือมันจะไม่มีกระจกไฟฟ้า ไม่มีไล่ฝ้า ไม่มีปัดหลัง ไม่มีพวกอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งสปอตไลท์มันก็จะไม่มี มันก็จะเป็นฝาครอบอย่างนี้ อ่า แล้วส่วนล้อ Evo สี่ อาร์ เอส มันก็จะเป็นล้อกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มือเปิดมันก็จะดำ กระจกข้างมันก็จะดำ ทับทิมหลัง อ่า เดี๋ยวพามาดูทับทิมหลังมันก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคันนี้ผม โปรเจกต์ก็บอกแล้วว่าทำให้มันดูเป็น อาร์ เอส นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ามองเผินๆเนี่ย ถ้าใคร ถ้าใครที่ <laughs> รู้จัก Evo อาร์ เอส หรือเห็นคันนี้เขาจะชอบกันมาก บางคนมองเผินๆเขายังคิดว่ามันเป็นตัว อาร์ เอส แท้เลย คือบอกว่า <laughs> มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นแค่ ซี เค ทำให้ให้คล้ายเฉยๆ ตามโปรเจกต์ที่ผมทำ อ่ะ ภายนอกลงรายละเอียดกันไปให้ละ เดี๋ยวก็จะดู มาที่ไฮไลท์ก็คือนี่นะฮะ ล้อ อาร์ เอส มันต้องเป็นล้อกระทะใช่ไหมเอ่ย พอดีของผมนี่มันเป็นสี่รูร้อยเนาะ ก็ช่วงล่างเดิม ซี เค คราวนี้ผมก็เลยเอา ล้อกระทะนะครับ เป็นล้อ เป็นล้อ เป็นล้อกระทะ เขาเรียกล้อถอดป้ายแดงของ Toyota Vios นะครับ ซึ่งมันจะปกติมันจะเป็นสีดำ ซึ่งเราก็มาทำสีบอลตามสไตล์ คือรถเดิม อาร์ เอส มันจะเป็นล้อบอล แล้วฝาปิดดุมกลาง ก็ ก็ต้องหามาปิดเพื่อให้มันดูเดิมนะครับ ล้อยางนี่เบิกใหม่เลย เพื่อโปรเจกต์นี้เลย แล้วก็ มาดูกันที่ รายละเอียดภายใน ก็ต้องบอกอีกว่าผมก็คือ ตามโปรเจกต์นะฮะ เอาแค่คล้าย แต่ไม่ต้องเป๊ะ ก็คือถ้ามันเป๊ะมันจะโห detail มันจะเยอะแยะเยอะแยะมากมาย แผงประตูนี่ก็คือ คล้ายก็คือเพราะว่าแผง Evo อาร์ เอส เนี่ยมันจะเป็นแผงดำหนังทั้งบานก็คือแบบนี้เลย เป็นเป็นหนังดำหมดเลย แต่ว่ากระจกอ่ะมันจะเป็นมือหมุน แล้วเซ็นทรัลลงเซ็นทรัลล็อกมันก็จะไม่มีส่วนเบาะมันก็จะเป็นลายเพชรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เบาะ ลายเพชรตัวนี้ถ้าเป็นของ Evo สี่ อาร์ เอส อะเบาะทรงมันจะ มันจะ ไม่ใช่ทรงนี้มันจะต่างกันนิดนึง จะต่างกันนิดนึงเรื่องเบาะหน้าเบาะหลังอะไรอย่างเงี้ยเบาะหน้าทรงก็จะต่างกันนิดนึงเบาะหลังมันก็จะไม่มีหัวหมอนนูนๆขึ้นมา แต่ว่ามันก็ลายนี่แหละครับซึ่ง อันนี้ที่ผมเอามาใส่มันจะเป็นเบาะของไอ้ตัวเขาเรียกตัว หนึ่งพันแปดร้อย ที นะครับมันจะเป็นลายเพชรซึ่งมองเผินๆนี่มันก็ก็คือครบๆตาม อาร์ เอส แล้วแล้วก็ตามมาด้วยเรือนไมล์ ก็คือเป็นไมล์แต่งพื้นขาวนะครับเพื่อให้มันดูเหมือนตัว Evo สี่ นะฮะก็จะเป็นไมล์แต่งพื้นขาวแต่ก็เป็นตัว แปดพัน รอบ สองร้อยยี่สิบ ของของงานงานอย่างพวกงานแต่งทั่วไปอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วมันก็ก็สวยดีด้วยเพราะว่าเปิดไฟกลางคืนมันจะเป็นสีแสงสีแดง ส่วนพวงมาลัยในไฮไลท์เลยอันนี้ ปกติพวงมาลัยอันเนี้ย อาร์ เอส มันก็ทรงนี้แหละฮะมันก็ทรงนี้เลยแต่เพียงแต่ต่างกันก็คือวงแหวนเนี่ยมันจะเป็นสีบอลแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นหนัง หนังแล้วตรงนี้จะเป็นร่อง ร่องระหว่างบนล่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทีแรกผมซื้อตัวตัวตัว ตัวนั้นอะทรงเนี้ยมันก็คือของ Evo สี่ อาร์ เอส ตรงๆมันหายากแล้วแต่มันจะมีทรงคล้ายกันอันนี้อันนี้คือต้องบอกว่าอันนี้เขาเป็นของ Daihatsu Mira เป็น Mira ตัวพิเศษนะฮะแล้วก็ผมซื้ออีกอันนึงเป็นของ Mazda มันจะเป็นทรงนี้เลยแล้วมันจะเป็นหนังดำเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ผมไม่ได้เอามาใส่เพราะว่า ทีแรกว่าจะเอาไอ้หนังนั้นมาใส่แต่พอเอิญไปเห็นในนี้เลยซื้อซ้ำมาอีกอันนึงเพราะว่า ความชอบนะมันมองแล้วมันดูแบบมันให้ความรู้สึกคลาสสิกดี ไม่รู้สิแบบว่าทีแรกว่าจะเอาหนังดำมาให้มันดูเป็น อาร์ เอส เป็นดูแบบเหมือน Evo เรียบๆอะไรเงี้ยพอเจอนี้มันสะดุดตาก็เลยเอามาก่อน ปรากฏเอามาใส่ก็ เออชอบนะมันขับแล้วมันดูมันให้ความรู้สึกคลาสสิกคลาสสิกญี่ปุ่นญี่ปุ่นบอกไม่ถูก ถัดมาก็จะเป็นแอร์นะครับซึ่ง Evo สี่ อาร์ เอส เนี่ยแอร์มันจะเป็นลูกบิดเหมือนของเดิม ซี เค นั่นแหละ แต่คันนี้ <laughs> คือผมต้องบอกก่อนว่าคันนี้มันมันเจ้าของเก่าก็ได้ใส่แอร์ดิจิตอลมาอยู่แล้วผมก็เลยเก็บไว้ที่เราจะใส่เปลี่ยนไปใช้แอร์ลูกบิดเดิม ซี เค แต่เนื่องด้วยภายนอกผมว่ามันดูเรียบไปอยู่แล้ว มันดูเรียบไปแล้วก็เลยก็เลยเสริมให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึง คือให้มันไม่เรียบจนเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดจะเอาแบบ มันให้เป็นลูกบิดตาม ซี เค เลยมันก็จะดูเป็นแบบ ซี เค จ๋าไปหน่อยคือตอนนี้รูปลักษณ์ภายนอกมันดูเป็น Evo สี่ อาร์ เอส ไปแล้วก็เลยภายในก็ให้ดูแบบ มีอะไรนิดนึงมีแอร์ดิจิตอลกระจกไฟฟ้านี่ก็เก็บไว้เพราะว่ามัน เน้นใช้งานนะฮะ จะไปหามือหมุนตอนนี้ยากมากของ Evo สี่ บอกเลย รายละเอียดภายในก็ มานี้นี่ อ่า ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำออกมาแบบขำๆ เพราะว่ารถขับใช้งานขับอะไรก็คือ ขับ <laughs> เน้นขับไปไหนมาไหนคือแบบสบายๆเพราะว่าคันนี้มันเดิมหมดนะครับก็คือเครื่องเครื่องท่อเสื้อก็เงียบแล้วก็ช่วงล่างโช้คเชิร์กเดิมหมดซึ่งภายนอกมันจะดูเป็น Evo แบบนี้แต่เวลาขับ feeling การขับก็คือเป็น ซี เค เดิมๆเลยคือขับสบายมากนุ่มนิ่มเลย อ๋อและมีอีกอย่างหนึ่งคือบังโคลนนะฮะบังโคลนจะเป็น Ralliart เป็น งานสร้างบ้านเราเนี่ยแหละครับก็คือเป็นงานตัด ธรรมดาไม่ใช่ไม่ใช่ของนอกอะไร นี่นะครับ โดยรวมๆก็คือผมบอกเลยว่ามันคือการปั้นเล่นๆแหละ ปั้นเพื่อมาทำคลิปให้ให้ให้ แอล ซี ที Review นี่แหละ เพราะว่าถ้าคนที่เคยติดตามดูก็จะรู้ว่าผมจะทำออกมาปีละคันปีละคันเงี้ย เพราะว่า ก็คือซื้อมาปั้นเองอะไรเองหมดนะครับ แล้วก็มาทำคลิปเสร็จปุ๊บก็ก็จะก็จะขายออกไป เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ชอบทำสนุกๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบพวกไทยเบนซ์อยู่แล้ว รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เพราะว่าอันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจละ คือทำออกมาเสร็จสมบูรณ์ ก็เดี๋ยวก็คงปล่อยไปตามระเบียบนะฮะ เพราะว่ารถที่บ้านเต็มเลย ไม่มีที่จะจอดละ เผื่อใครสนใจก็ น่าจะปล่อยอยู่ประมาณแสนแปดพันบาทนะครับ เผื่อใครสนใจ เครื่อง สี่ จี สิบห้า แคมคู่ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่มๆเลย มีแก๊สหัวฉีดด้วย ก็รายละเอียด detail คร่าวๆนะครับ เผื่อใครที่อยากจะแต่งนะฮะ ก็ คร่าวๆที่จะบอกไว้ก็คืออ่ะอย่างคันนี้เอา ซี เค ธรรมดามาทำก็คือถ้าเกิดว่าเอาไปแต่งเองก็กันชนก็ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บวกลบประมาณนี้ ฝาก็ หมื่นสองพัน บวกลบประมาณนี้นะครับ แล้วก็กาบข้างประมาณ สี่พัน หางหลังประมาณ สี่พัน กว่า กันชนก็ประมาณ สามสี่พัน ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้เรื่องทำทรงทำสีอะไรก็แล้วแต่อู่นะฮะ ก็รวมทำสีรวมอะไรก็ลองเคาะเคาะยอดรวมกันดูนะครับ ตามที่ผมบอกไป ส่วนล้อก็ ล้อพร้อมยางชุดนี้ก็น่าจะประมาณหมื่นกว่าบาท เพราะว่ามันเป็นเบิกใหม่นะฮะ แล้วก็ ตอนผมมีเอามาก็ ไอ้เรื่องเก็บสีสันกันที่บอกไปมันแล้วแต่แล้วแต่อู่แล้วแต่อะไรนะครับ แล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ <laughs> ซึ่งใส่หลอกไว้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่นี่มันจะดูไม่ใช่ Evo ทันทีเลย ก็เลยใส่ หามาใส่หลอกไว้ หนึ่งอันนะฮะ ไฟหน้าลืมบอกไปไฟหน้าก็เบิกมาใหม่ ไฟหน้าไฟมุมเบิกใหม่นะฮะ อันนี้ใครใช้ของเดโป้ เพราะว่า ตั้งรับและของแท้ มือสองสภาพไม่ดีเลย ก็เลยตัดสินใจเบิกใหม่เดโป้ดีกว่าจบๆไป ใสๆสวยๆด้วย ไม่ต้องมานั่งลุ้น ส่วนไฟท้ายก็ เบิก แท้มือสองมา ก็เน้นสภาพดีก็ประมาณนี้ จะมี detail พวกท่อก็คันนี้ก็จะเป็นท่อเลสทั้งเส้นนะครับ เป็นเลสแต่ว่าเป็นไซส์เดิมฮะก็เลยมาเสียงมันก็เลยไม่ดังมาก ก็จะมีปีกนก แผ่นแผ่นครอบอลูมิเนียมนิดหน่อย รายละเอียดก็ประมาณนี้นะฮะลงไว้เป็น แนวทาง แนวทางการแต่ง แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า <laughs> เออเนี่ยนะว่ามันเป็นทรง อาร์ เอส เผื่อใครๆไม่รู้จักว่ามันเป็น อาร์ เอส อะไร ซึ่งรวมๆแล้ว อัตลักษณ์ที่ผมใส่มามันก็มันก็คือครบ อาร์ เอส แล้วล่ะ ทั้งเบาะพวงมาลัยภายในอะไรอย่างเงี้ย มันก็คล้ายเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ แต่ว่าบางอย่างเราก็คือมันมันไม่ใช่ Evo แท้ มันก็ไม่จำเป็นต้องไอ้ก็ได้ อ่าฝากไว้นะครับ เผื่อใคร พบเจอผมที่ไหน อันนี้ สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ ฉันรักท้ายเบนซ์ I love LANCER CK นะครับ ผมจะแจกให้ทุกคนนะฮะ เข้ามาทักทายกันได้ ผมจะแจกให้ท่านที่ขับรถ ซี เค คนละหนึ่งใบนะฮะ ซึ่งรถผมจะติดทุกคัน เดี๋ยวคันนี้ก็ติดนะฮะ นี่เลย นี่ <laughs> ฉันรักท้ายเบนซ์นะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าวันนี้มาถ่ายไม่ใช่สถานที่เดิมที่เคยถ่าย มันก็จะแบบ มันจะแปลกๆตานิดนึง ซึ่งที่นั่นเขาพอดีเขาปิดโควิดเขาเลยไม่ได้ให้ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็รอติดตามดู ปีหนึ่งน่าจะคลอดมาปีละคลิปปีละคันนะครับผม ขอบคุณครับ